15 มกราคม 2564 นายแพทย์พีระ อารีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับมอบไมโครเวฟจำนวน 3 เครื่อง ชุด PPE จำนวน 32 ชุด และเงินสด 50,000 บาท จากบริษัท Nature Rise Plus จำกัด เพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่กิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นรับมอบแอลกอฮอล์ 20 ลิตร จำนวน 10 แกลลอน Surgical Mask 4 ลัง และ N95 Mask 2 ลัง เพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่กิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และ Video Conference ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ลงพื้นที่เครือข่ายสาธารณสุขทั้ง 16 อำเภอ โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมไทรงามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา